นักเรียนกี่คนเนี่ย
นักเรียนอยู่ห้าร้อยสิบคนครับ
ถ้า คือมาก็นัดมาทางบริษัทได้เลยเดี๋ยวมาก็มากี่คนเราจะได้จัดเตรียมสถานที่นะเพราะว่าเรายินดีอยู่แล้วเพราะว่า เราถือว่า เรายินดีเลยอ่ะชอบด้วย <laughs> ที่ให้เด็กมีความรู้ครับ ขอบคุณครับ
อันนี้โรงเรียนก็อยู่ใกล้กับโรงไฟฟ้านะ ใช่ไหมอยู่ข้างหลัง
เดินทางไกลกันได้เลยครับลงไปก็เลย
อ่ะอันนี้เดี๋ยวลงลงขึ้นขึ้นกรอบของโครงสร้าง นิดหนึ่งนะอ่า อ่าโอเคตรงนี้เนาะ
ครับ
ก็จะมีประธานมีรองประธานสองคนนะ
ครับ
แล้วก็ กรรมการและเลขาอีกสองคนนอกนั้นก็เป็นกรรมการ เราจะตั้งเลยไหมก็ตั้งเลยดีกว่าเพราะว่าไปคงไม่ประชุมกันอีกแล้วล่ะ
ตั้งเลยครับ ใช่ครับ
นะไม่แล้วก็ประชุมอีกคราวหน้าก็คงเรื่องพิจารณาเห็นชอบ โครงการที่จะขออันนี้เงินเงินนี่สามารถใช้ได้เลยใช่ไหม เงินกองทุนเนี่ย
อ๋อ เงินกองทุนเนี่ยเดี๋ยวเราต้องไปเบิกเพราะว่าตอนนี้คนที่เก็บไปคือหน่วยของหน่วย
หมายหมายถึงเรา พิจารณาโครงการเห็นชอบแล้วก็ถ้าเราอนุมัติโครงการแล้วก็ไปเบิกนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะต้องมาส่วนกองอันนี้วันนี้เรามาเรื่องของอ่ากรรมการที่มีส่วนร่วมโครงการเรื่องของสิ่งแวดล้อมวันนี้นะครับ
อ่า
ส่วนเรื่องของกรรมการเรื่องกองทุนเนี่ยที่จะวันนี้ผมเนี่ยเปิดประเด็นเนี้ยด้วยเพราะว่า ผมก็เป็นชาวบ้านเหมือนกันผมก็อยากได้เอาตังค์มาใช้ผมก็เลยพูดเปิดประเด็นนี้ขึ้นมาด้วย
อ๋อ
อ่าซึ่งตรงนั้นน่ะเดี๋ยวเรามาตั้งกันอีกรอบหนึ่ง
อ๋อเป็นสารตั้งต้นอ๋อ
อ่าซึ่งตอนนี้เดี๋ยวผมน่ะจะรีบทำเอกสารมาซึ่งวันนี้อย่างน้อยเนี่ยทุกคนเนี่ยรู้ข้อมูลนี้แล้วแล้วเหลือแค่ว่าเรารีบจัดตั้งและเอาตังค์มาใช้กันดีกว่า
อ๋อ ครับ ครับ อ่า
นะครับซึ่งตรงนี้กระบวนการก็สามารถตั้งกรรมการปุ๊บก็ไปเบิกเงินก้อนนี้มาได้เลย
อ๋อ
ครับ
นะโอเคนะ ก็มีกลับมาที่
แต่ได้เฉพาะแค่หมื่นหนึ่งกับหมื่นสองครับ
กลับมาที่โครงสร้างเนาะโครงสร้าง
ครับ
ตั้งคณะกรรมการก็มีประธานรองประธาน กรรมการเลขา นะ ก็ รองประธาน ประธานรองประธานท่านนายกคนหนึ่งแล้วล่ะแล้วอีกคนหนึ่งใครคิดว่าพวกเรา
พอดีไหมครับ
หนึ่ง ฮะ เตนเรศนะ อ่า อ่า ดรนเรศทีมช่วยนะ ดรนเรศทีมช่วย ก็จะมีเลขากันนี้เลขาสองคนเลขานี่เป็นของชาวบ้านหรือเป็นของบริษัท
ผมอยากให้ไม่เลขาเนี่ยผมอยากเป็นสองสองส่วน
สอร่วมกันอ๋อ
ส่วนของฝั่งอ่าร่วมกันนะครับเพราะว่า เดี๋ยวเป็นฝั่งใดฝั่งหนึ่งเดี๋ยวไอ้นั่นเดี๋ยวประสานงานไม่ไม่สมบูรณ์นะครับ
อ่า อ่า เหรออ่า
ส่วนกรรมการนี่ก็คือ
อ่า
มีทั้ง ผมเออทางบริษัทแล้วก็
อ่า
นี่ด้วยนะครับทางสหกรณ์ด้วยเพราะอย่างน้อยเนี่ย
อ่า ผู้อ่าผู้แทนสหกรณ์อ่า
สหกรณ์เนี่ยเขาต้องเห็นเพราะเขาถือว่าเป็นผู้ร่วมทุนกัน
ครับอ่าได้ได้ได้
ครับ แล้วก็ทาง ทางผู้นำชุมชน
ก็ผู้แทนบริษัทคนหนึ่งใช่ไหมเป็นเป็นเป็นเลขาใช่ไหม อ่าใครครับใครชื่ออะไร จะได้ประสานถูก เป็นเป็นใคร เป็นวิศวะหรือเป็นผู้ช่วยวิศวะ
เอ่อเดี๋ยวให้ น้องพงธนาเป็นนะครับคือเดี๋ยวเอ่อผมขอเล่าคร่าวๆอย่างนี้นะครับ
อ่าเชิญครับ
คือในโครงการเนี่ยเราจะมีคนทำงานอยู่ประมาณแปดถึงสิบคนนะครับ โดย เอ่อมีคนจากกรุงเทพสองคนก็คือน้องพงธนาเนี่ยเขาจะวิ่งเขาจะมาที่โครงการเนี่ยทุกวันจันทร์แล้วก็กลับวันศุกร์นะครับก็คือจะอยู่มาทำงานปกติที่เหลือเนี่ยจะเป็นคนในพื้นที่ นะครับ ก็ฉะนั้นเอ่อเลขานุการเนี่ยเพื่อให้การประสานงานมาสะดวกนะครับ ก็เลยจะให้น้องพงธนาเป็นเป็นเลขานะครับ
ฝ่ายบริษัทก็เสนอ วิศวะวิศวกรนะพงคณา
ครับ
ฝ่ายฝ่ายภาคพวกเราอ่ะ เสนอใคร ก็จะมีกำนันมีท่านปลัดอบตไหมปลัดแจ็คไหมหรือไง ฮะ
ครับเรียนว่า
เราแจ็คเรา
เลขานุการเนี่ยจะต้องประสานงานแล้วก็จัดทำเรื่องเอกสารนะครับรวมทั้งประกาศจัดตรงจัดตั้งอะไรแล้วก็เป็นคนประสานงานระหว่างทุกภาคส่วนนะครับซึ่ง มันจะเป็นตำแหน่งที่ต้องอยู่ในเอกสารก็เรียนว่าถ้าให้ท่านวิศวกรบูรณาแล้วนั้นก็เดี๋ยวผมเป็นก็ได้แต่ว่าผมขอผู้ช่วยเลขานุการสักคนหนึ่งเป็นนักวิเคราะห์ผมก็แล้วกันเอาไว้ทำเอกสารเนาะ
ได้ได้ ได้
ครับนักวิเคราะห์นโยบายและแผนหนึ่งท่านนะครับ
อ่าดีมาก
ครับตามนั้นครับที่เหลือส่วนรายละเอียดต่างๆคณะกรรมการเดี๋ยวผมจะได้ประสานจากกับทุกภาคส่วนว่า องค์ประกอบองค์ประกอบตามตามตามสไลด์โชว์เมื่อสักครู่นี่นะครับเราจะไปจัดทำขึ้นมาแล้วก็ มีของ สหกรณ์การเกษตรมีกี่ท่าน
อ่าสอง
ของบริษัทมีกี่ท่านมีชื่ออะไรบ้างตำแหน่งอะไรบ้าง
อ่า
แล้วก็อันนี้มีชื่ออะไรก็จะจัดทำเป็นประกาศเป็นประกาศนะครับเป็นประกาศแล้วให้ท่านนายอำเภอนาดีท่านได้ลงนาม นะครับ
เดี๋ยววันนี้อาจจะ ตกลงเสร็จปุ๊บแล้วก็การเซ็นอาจจะบางคนไม่มาเดี๋ยวเราเซ็นตามหลังกันได้นะครับแต่เดี๋ยวเอารูปแบบขึ้นมาก่อน นะ เดี๋ยวกรรมการเนี่ยจะรวมทุกทุกคนนี้ต้องไปเลขคี่นะครับ
ครับครับทราบครับทราบ
อ่า
พอดีผมทำตัวเลข
อันนี้มันเดี๋ยว สี่ สี่บวก สี่บวกเจ็ดเป็นสิบเอ็ด ผู้แทนสามเป็นสิบสี่ แต่ของของสหกรณ์มากี่คนนะ
สหกรณ์
สกล
สี่เป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดอันนี้เพิ่มอีกหนึ่งก็เป็นสิบแปดเลย
สหกรณ์
มันก็มันมันก็ยังขี้
สหกรณ์นี้มาแค่สองพอครับ
คู่อยู่ อ่างั้น
สองคนพอ
อ่าโอเคสหกรณ์สองโอเคงั้นอ่ะอ่ะลงตัวลงตัว อ่าอ่าอ่าลง เป็นสิบ สิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดอ่าสิบเจ็ดกับวิเคราะห์อ่าโอเคลงตัว ผมนับในนี้นะ ภาคราชการนี่สี่ นะสี่ อ่าผู้แทนภาคประชาชนเจ็ด แต่เมื่อกี้เราเพิ่มมาอีกสองเป็นเก้า เก้าบวกสี่ก็เป็นสิบสาม อ่า อ่าแล้วก็มี วิศวกร อ่าขอโทษแล้วก็มีเจ้าที่ ของนี่อีกสามเป็นสิบ
สหกรณ์สอง แล้วก็บริษัทหนึ่ง
สหกรณ์สอง สหกรณ์ก็เป็นถือว่าอยู่ภาคประชาชนนะ
ใช่ครับ
อ่าสองก็เป็นบวกเจ็ดบวกอีกสองก็เป็นเก้า
มันมีชื่อประชาชนไหมว่าเอาใครมา
เก้า นะครับ
ให้ลงชื่อ
เก้าเมื่อกี้ภาคราชการเพิ่มเจ้าที่วิเคราะห์มาอีกหนึ่งจากสี่ก็เป็นห้า ห้าบวกเก้าเป็นสิบสี่ ก็แล้วก็มี ผู้แทนภาคโครงการอีกสาม สิบสี่ สิบสี่ก็เป็นเป็นสิบเจ็ดเพราะฉะนั้นโครงสร้างเราก็เท่ากับสิบเจ็ดคน นะครับ เจ้าที่ฝ่ายบุคคลก็ใครเนี่ยคนนี้ใครนะ ฝ่ายบุคคลใคร ของบริษัทเมื่อกี้
อ๋อ อันนั้นผมผมเป็นชื่อที่ผมเอาขึ้นมาเฉยๆนะครับ
นะ เออเออ
แต่เราเปลี่ยนได้หมดนะครับ
แล้วแล้วเออเออเนี่ยเจ้าที่อันนี้จำเป็นต้องมีไหมเจ้าที่
ครับ
วิศวกรนี่ได้แน่นอนแล้วคุณธนาเนาะ
ครับ
เจ้าที่ฝ่ายบุคคลและธุรการคือใครครับ
จริงๆแล้วตำแหน่งนี้แค่ใส่ไว้เฉยๆนะครับ
ใช่ใส่มา
อ๋
ก็คือ
เฉย
อ่า
อ
ก็คือแค่ว่าเป็นผู้แทนจากโครงการสามคนครับ
อ๋อเป็นร่างตุ๊กตาร่างตุ๊กตาไว้อ๋อ
ๆใช่ใช่ครับ
ถามอีกนิดหนึ่งนะงั้นคนที่เซ็นหนังสือนี่เป็นใครเนี่ยกนกพิษนี่คือใคร อยู่กรุงเทพใช่ไหม
อยู่กรุงเทพครับ
อ๋ออยู่กรุงเทพเหรอส่วนอยู่อ๋อ อ๋อโอเค เพราะฉะนั้นก็เรานับใหม่งั้นนะใช่ไหม อ่าภาคราชการเป็นห้านะครับ ภาคประชาชนเป็นเก้า เก้าบวกห้าเป็นสิบสี่ เพราะฉะนั้นบวกวิศวกรอีกหนึ่งเป็นสิบห้าก็เป็นเลขคี่ละก็เป็นสิบห้าคนเนาะ คณะกรรมการโอเคนะ ได้ ป้าแจ็คก็จะได้ ตามทันข้อมูลแล้วก็ไปใส่รายชื่อ ชื่อนามสกุลที่ถูกต้องแล้วก็ ทำเป็นรูปประกาศลงนามนะ โอเคครับ
ครับขออนุญาตท่านนายอำเภอได้ได้เสริมนิดนึงนะครับเนื่องจากว่าหลังจากเราแต่งจัดแต่งตั้งคณะกรรมการ ตามที่กล่าวอ้างกล่าวตามที่กล่าวถึงไปแล้วเนี่ย ปรากฏว่าฝ่ายเลขานุการเนี่ยจะต้องดำเนินการเนี่ยจะอาจจะต้องจัดทำรายงานการประชุมไหมสอง หลังจากจะทำรายงานการประชุมเสร็จแล้วมันจะต้องมีชื่อผู้ผู้เข้าร่วมประชุมนะครับ ครับหลังจากนั้นนะครับน่าจะเป็นภารกิจของอบตทั้งหมดเพราะเรามีเครื่องไม้เครื่องมืออยู่นี่หรือหรือจะเป็นทางบริษัทจะสะดวกไหมครับเราจะเป็นคนจัดทำ
ทางนี้ครับทางนี้สะดวกกว่า
นะครับท่านวิศวกร ครับแล้วก็เวลาในการประชุมครั้งต่อไปเนี่ยเราก็จะได้ให้ทางฝ่ายเลขาผู้ช่วยเลขานี่จะได้ประสานกับทางบริษัทว่ามีความพร้อมวันไหนนะครับ
มืออาชีพก่อน
ที่จะแต่งตั้งกรรมการฝ่ายอื่นๆอย่างเช่นฝ่ายกรรมการกองทุนที่จะมาใช้เงินก็ดีนะครับก็น่าจะเป็นเป็นเป็นฝ่ายเลขาของทางอบตได้เป็นผู้ผู้ดำเนินการ นะครับ โอเคครับเรียนไว้เพียงเท่านี้
เดี๋ยวตรงนี้นะครับ ถ้าวันนี้เราทำในส่วนของตรงนี้กรรมการเสร็จปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวผมขออนุญาตท่านนายอำเภอแล้วก็ท่านนายกแล้วทุกคนเลยนะครับ ว่าผมอาจจะ ประสานเรื่องกองทุนต่อเลยนะ
อ่า
เพื่ออะไรเพราะผมอยากให้เอาตังค์มาใช้กันฉะนั้นเนี่ยผม อาจจะ ต่อเนื่องนิดนึงนะครับก็เลยเกริ่นไว้ก่อนนะครับครับ
ห้องประชุมพร้อม
ครับทางท่านนายกท่านบอกพร้อมนะตรงนี้ พร้อมทุกอย่างนะครับต้องถามว่าตังค์มีเยอะไหมนะครับ ความเดือดร้อนนี่เยอะมากนะครับหมู่หนึ่งหมู่สองนะเดี๋ยวท่านวันนี้ท่านผู้ช่วยผู้ใหญ่ท่านท่านสมาชิกมาพร้อมเลยนะครับ
ตอนนี้ถ้าผม ผมคำนวณก่อนที่เข้ามาเนี่ยนะครับ น่าจะอยู่ประมาณ ห้าแสนอัพนะครับ อาจจะหกแสนกว่า ที่ผมคำนวณหยาบๆนะ แต่อาจจะมีบวกลบไงเดี๋ยวไม่รู้นะครับ แต่อันนี้ผม คำนวณแบบกดมือประมาณ
เดี๋ยวฝากผู้แทนบริษัทคราวหน้าก็เอาหลักเกณฑ์มาด้วยนะว่าเงินกองทุนนี้มันใช้โครงการลักษณะอะไรได้บ้าง
ได้ครับได้ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวภายในอาทิตย์นี้ผมจะส่งหลักเกณฑ์มาก่อนเลยนะครับ
เออ อ่า แล้วก็จะได้ส่งให้หมู่บ้านเขา
ให้ผมส่งให้ท่านปลัดเลยไหมครับ
อ่าส่งให้เนี่ยปลัดแจ็คเลยธนาธนวุฒิพงษ์เปลวเนี่ยแหละนะครับ
ให้ท่านปลัดเลย
แล้วก็ส่ง พอแจ็คก็ประสานหมู่บ้านให้เขาไปประชุมประชาคมกันว่า ทำได้ลักษณะ ของโครงการทำได้แบบนี้อะไรทำได้ทำไม่ได้จากนั้นก็จะเสนอโครงการอะไรมานะเข้าสู่ที่ประชุมพิจารณานะ ครับ
เดี๋ยวน้องพี่ก็ลองฟังข้อมูลมาให้ผมนะ
สองปีเลย
อืม
เปิดเปิดเปิดอีกสองปี
เดี๋ยวให้เดี๋ยวน้องจู้ขอเบอร์ให้เบอร์พี่หน่อย เบอร์ เบอร์ไหนให้เบอร์พี่หน่อย เดี๋ยวจะประสานเรื่องขออาจจะช่วยเรื่องโซลาร์เซลล์ประปา หรือให้พี่เลย ให้น้องพี่เลย ให้พี่หน่อย งั้นเดี๋ยวเบอร์น้องต้นได้เลยให้เบอร์ให้เบอร์พี่ก่อน ให้เบอร์พี่ก่อนให้เบอร์อะไรเอ่ยน้องต้นเลย
เดี๋ยวไปดู
งั้นเดี๋ยวพี่ประสานน้องต้นได้เลยนะครับ